แต่ในความฝันนั้นกับเลขนั้นน่ะ มันลางๆเหมือนชัดเหมือนจะเห็นเป็นตัวเดียวกัน เห็นที่ศาลที่เห็นผู้ชายมาเดินมาสะกิดหลังมาเดินบริเวณนี้เดินมา นิ้วอะ ตรงเล็บ เลข3ตัว
สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมทางช่อง YouTube นะครับผมบ่าวศักดิ์คากโร Channel วิสุภพรน้องนาเดียนะครับ วันนี้นะครับผมพาท่านผู้ชมเดินทางมาที่ อำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์นะครับผมที่บ้านขวาวใหญ่ตำบลขวาวใหญ่อำเภอศรีขอรภูมินะครับ ก็วันนี้นะครับผมศาลปู่องค์ดำแสนสิริจันทรานะครับผม อยู่ด้านหน้าที่เรามองเห็นอยู่นี่ก็คือนะครับผมรูปปั้นองค์ปู่นะครับผมที่นะครับผมหลายท่านเคยมาขอโชคขอลาภนะครับหลายท่านได้เห็นติดตามทางเพจ ทางช่อง YouTube ของผมแล้วนะท่านผู้ชมครับ ก็เกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภแล้วก็หน้าที่การงานนะครับผมก็มี ผู้คนมากราบไหว้กันอยู่ประจำนะครับผมเป็นประจำเลย นะครับท่านผู้ชมครับก็ นะครับงวดที่แล้วเรามาตามความฝันนะครับผมของพ่อช่างจรวดนะครับผมก็ นะครับก็ถือว่า หลุดเนาะนะครับผมแต่งวดก่อนเข้าเต็มๆเลยสำหรับบ้านเลขที่ของ ศาลปู่นะครับท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาตามต่องวดเลยนะครับท่านผู้ชมครับ1 สิงหาคม 2568 นะครับผมกับปู่องค์ดำแสนสิริจันทรานาคราชนะครับผมสาธุเด้อองค์ปู่ขอให้ลูกเปิดโชคเปิดลาภเด้อครับมื้อนี้ เนาะนะครับผมพร้อมโดย FC ทุกท่านนะครับผมก็อยู่ทางไกลนะครับผมก็ได้ติดตามทางช่องของบ่าวศักดิ์นะครับผมวันนี้ก็ขอให้มีโชคมีลาภกันทุกท่านเลยนะครับใครเห็นคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับผมขอกำลังใจคนละไลค์คนละแชร์นะครับผมก็เรื่องของความฝันแนวทางก็เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับก็จะมีการ บวงสรวงใหญ่นะครับผมหรือว่าไม่ใช่บวงสรวงใหญ่เป็นการแก้บน นะครับผมของคุณพ่อช่างจรวดนะครับผมแก้บน 9119เนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับบ้านเลขที่ปู่นะครับผม เข้าเต็มๆนะครับผมงวดที่ผ่านๆมานะท่านผู้ชมนะครับพอเขาได้บนไว้นะครับก็จัดให้ปู่ตรงกับวันที่ 14 กุมภาพันธ์นะครับผมวันแห่งความรัก 14 กุมภาพันธ์ 2569 นะครับผม FC ท่านไหนเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับผมใครมีโอกาสมากราบไหว้ปู่นะครับก็เดินทางมาได้นะครับผมที่บ้านขวาวใหญ่ตำบลขวาวใหญ่อำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์นะครับผม เป็นลานกว้างดีมากเลยนะครับแต่ตอนกลางวันจะร้อนหน่อยเดี๋ยวพ่อช่างจรวดจะทำร่มแล้วนะครับผมเรามากราบไหว้แบบสะดวกเลยไม่ร้อนไม่อะไรนะครับชมนะครับเดี๋ยวเราไปตามความฝันเลยนะครับผมไปตามความฝันของพ่อช่างจรวดนะครับผมว่าพ่อจะฝันยังไงบ้างแนวทางวันนี้นะครับผมไปชมด้วยกันเลยนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับพ่อช่างจรวดครับพ่อขยับเข้ามาอีกก็ได้นะ
ได้สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ได้
มันร้อนเนาะ
คุยถ้าขยับมาอย่างงี้คุยกันได้นานเลยนะนี่
ร้อนอีกเหมือนเดิมเหมือนเดิม
ได้
กล้องเราถอยได้ไหมกล้องถอยอีกนิดนึงโอเคครับพอขยับเข้าไปอีกพ่อ
ครับ ได้ แล้ว
เข้ามาอีกนิดนึงพ่อมันจะได้นั่งสบายๆหน่อย โอเค
คุยกันนานเลยอย่างงี้คุยกันเป็นชั่วโมงอะ
นะครับผม ครับผม นะครับผมวันนี้ก็นะครับผมหลังจากที่หวยออกแล้วนะครับผมเราก็ได้มา
ครับ
เกาะติดหรือว่าได้มาติดตามนะครับผมที่ศาลปู่องค์ดำแสนสิริจันทรานะครับผม
ครับ
งวดที่แล้วก็นะครับ
เคลื่อน
เคลื่อนนิดนึงก็ต้องขออภัย FC ด้วย
ครับเคลื่อนนิดนึง
นะครับผมสำหรับแนวความฝันของพ่อช่างจรวดนะครับผม
ครับ มีเคลื่อนตรงนี้ก็ใช้เม็ดเดียวแหละ3 ตัวเม็ดเดียว
สามตัวไม่เดียวเลยครับข้างใน
ครับ เป็นความฝันแล้วก็มารดน้ำต้นไม้ มาเหมือน มา <coughs> เช็ดแขนเช็ดขา
ครับผม
ที่ว่าฝนตกลมแรงนะ แต่ไปก็ตรงกับเลขความฝันอยู่
ครับ
เลขตรงแขนองค์ปู่แหละครับแต่งวดที่แล้วก็มีชาวบ้านถูกเยอะอยู่ มีชาวบ้านที่เป็นเหมือนจะเป็นร่างทรงของ พญานาคอยู่ตรงเนี้ย
ครับผม
ได้26
ครับ
5 ใบน่าจะ5 ใบแหละเห็นมาแก้บนอยู่
ถูก5 ใบ
5 ใบประมาณ 3-4 คนอ่ะ
ครับ
ได้26ตัวเดียว เดี๋ยวที่เขามาพอเสร็จงานแล้วเขาก็มาแก้บน เมื่อกี้แวะมาซื้อน้ำอยู่
ครับ
น้ำที่ร้าน ครับเพราะว่าใกล้วันเขาจะมาอีกรอบหนึ่ง ก็ได้มาแล้ว2 งวด งวดแล้วได้26ก็มากับพี่กับน้องเขาแล้วก็ซื้อคนละใบ2 ใบ ก็ได้เยอะ แล้วมีคนหนึ่งกับน้องนาเดีย
ครับผมน้องนาเดีย
โอ้นาเดีย
จับปิงปองจับ
จับปิงปองได้26เลย
ครับผม
62ไม่296อะไรไม่ใช่โดน ออกลาวพัฒนาด้วยหรือเปล่า เนาะแต่ได้26เห็นจริงเมื่อกี้ผมเปิดดูคลิปแล้วย้อนหลังดู
ครับ
น้องนาเดียก็ถือว่า เดี๋ยวใกล้ๆวัน บ่าวศักดิ์น่าจะพาน้องนาเดียมาอีกแหละผม
มาครับผม
ดูแล้วเนาะ
ครับผม
โอ้จับปิงปองแม่นจังเลยผมเปิดดูคลิปเมื่อกี้ยัง โอ้
<laughs>
แม่นจังเลยได้26เลย
ครับ
ของช่องพี่ขุมทรัพย์พญานาคเนาะ
ครับผม
ครับก็ขอบคุณ FC ที่มาร่วมงานวันนั้น
ครับ
ทุกช่อง ที่ได้ถ่ายทำ ถือว่ามาเยอะล้นหลาม ครับ แล้วก็อย่าลืมเดือนประมาณเดือนกุมภา
เดือนกุมภา
ก็อย่าลืมมาอีก
ครับผม
เป็นงานใหญ่ ครับ งานติดท่านบนแก้บนไว้
อืม
แก้บนไว้
ครับ ครับ บน91รอบก่อนนู้นนะ
ยังไม่แก้บน
อย่างเพราะว่าสถานที่ผมว่า ไม่น่าพอ
ยัง
เพราะว่าสไลเดอร์กลับมาหมุนก็ วันนั้นที่ลงสไลเดอร์มาหมุนลงไปครึ่งสนามละ
อืม
วันนั้นเลยลงสไลเดอร์ลง2 คืน คืนหนึ่ง คืนวันที่4คืนวันที่5ลงไม่ได้เพราะติดรถแห่ด้วยแล้วก็
อืม
มีสไลเดอร์กับหมาหมุนอีกเต็มพื้นที่นี่หมดเลย
ครับวันนั้นมีอะไรบ้างวันนั้นครับ
วันนั้นมีนางรำ แม่นางรำมี2ชุดแห่มาจากนู้นด้วยนางรำ แล้วก็นางรำที่หน้าองค์ปู่
อืม
แล้วก็ มีนางรำที่มาเลื้อยคลานอีกที่มา ปู่ ธรรมดาองค์ลง <laughs> แล้วก็มีชุดหลังมาอีกมาถึงเย็นนะมันนะ
อืม
มาหลายมาจนเย็นมาถึงเย็นอ่ะ
ครับ
ที่ได้26อ่ะ ก็มาเรื่อยๆนั้นที่มาบางทีคนมาตอนกลางวันไม่ทัน ก็มีโชคไปครึ่งหนึ่ง
ครับ
ครึ่งหนึ่งก็รอลุ้นอีกโชคนี้ครึ่งหนึ่งที่ได้โชคครึ่งหนึ่งที่ยังไม่ได้
<chuckles>
<laughs> ก็มีครึ่งหนึ่งครับต้องขออภัย FC ด้วย
ครับ
อาจจะมารอบนี้ก็ได้เพราะว่า
อืม
เหมือนฝนวันนั้นที่ฝนตกอ่ะแล้วก็มาเช็ด ได้เลขอยู่แต่ยังไม่ได้บอกใคร
อืม
ได้เลข3ตัวเช็ดตรงแขน
ครับ
พวงมาลัยเริ่มเยอะขึ้นมาเรื่อยๆที่มี
อืมใช่ครับ
วันนั้นลมแรงอาจจะมีของเลยเช็ด เอาผ้าไปเช็ด แล้วเห็นเลข
อืม
แต่กลางคืนเห็นเลขแล้วแต่ยังไม่ชัดในความฝันเห็นเลขไม่ชัด
ครับ
แต่ไม่รู้อะไรโดนใจวันนั้นเช้ามาเลยเอาผ้าไปเช็ด กลางคืนมีพายุ อาจจะมีใบไม้ปลิวเลยไปเช็ดองค์ปู่
เล่าความฝันให้ฟังหน่อยไหม
ครับ
จะฟังฝันว่าไงนะครับ
ความฝันก็คือเหมือนมาที่ศาลที่สวนแหละมาปกติทั่วไปเลยครับ เหมือนมาเดินเล่น แต่อยู่เหมือนมีผู้ชายเดินตามเราเดินตามในความฝัน
อืม
เดินตามหลังมาเหมือนมาสะกิดหลังสักอย่างเลย
ครับผม
พอหันมาแล้วก็หายไปเลย เป็นผู้ชายสีดำหันมาแล้วหายไปเลย
อืม ครับ
แต่ว่าที่เดินรอบศาลเนี่ย แต่เห็นเลขที่ศาลเห็นแค่2ตัว
อืม
เห็นในศาลเนี่ย2ตัว
ครับ
แต่พอเช้าวัน เห็นที่ศาลที่เห็นผู้ชายมาเดินมาสะกิดหลังมาเดินบริเวณนี้แล้วเดินมา
อืม
พอหันไปแล้วก็ยิ้มแล้วก็หายไป แต่ว่าพอเราเดินมาในความฝันเห็นที่ศาลเห็นแค่เลข2ตัวแต่ก็ ไม่ชัดเท่าไหร่ แต่ตื่นเช้ามาวันที่มาเช็ดตามนิ้วตามอะไรที่ลมพัดเพื่อน
อืม
แต่ในความฝันนั้นกับเลขนั้นน่ะ มันลางๆเหมือนชัดเหมือนจะเห็นเป็นตัวเดียวกันแต่ว่าเห็นเป็น3ตัว
อืม ครับ
แต่ตอนที่ฝันน่ะเห็นแค่2ตัวแต่มันลางๆมันไม่ชัด
ครับ
แต่พอเช้ามาเช็ดตรง นิ้วอะ
อืม
ตรงเล็บ
ตรงนิ้วเหมือนตรงที่เราเคยเห็นใช่ไหมครับ
เช็ดไม่ ผมเคยเห็นอะแต่เห็นเป็นเลข3ตัว
อ๋อ
ครับเห็นแค่นั้นจริงๆเห็นแค่3ตัว
ครับ
แต่ชัดมาก
อืม
แต่ว่าเอ๊ะ หรือว่าเราฝันกลางคืนไม่ชัด
อืม
แต่พอเช้ามา ทำความสะอาดเห็นเลขชัดแจ๋วเลย
ครับ
คือเป็นเลขที่ขึ้นตรง บริเวณแขน ช่วง
อ๋อ
ครับ ที่ถือนั่นกับเห็นตรงเล็บ
ครับ
แต่เล็บพอนั่นเช็ดสะอาดก็จะหายไปเลยแต่เห็นตรงแขนตรง ที่ถือที่มีพวงมาลัยข้างนี้ที่มีงูพญานาคเลยฝั่งนี้
อืม
เช็ดไปเห็น คือเหมือนจะเป็นคราบ เลขที่ชัดคือด้วยฝนตกเนาะ
ครับผม
เช้ามาจะมีคราบน้ำที่เป็นแบบ ขาวๆตรงเนี้ย
อืม
แต่คราบเป็นเลขนะ
ครับผม
ก่อนจะเช็ดเห็นเลขชัดเลย
อ๋อ
แต่ว่าจะไว้แต่พอเราเช็ดไปแล้วเห็นขึ้นตรงประมาณเนี้ย
ครับ
เห็นตรงเนี้ยเป็น เรียกอะไรละอองน้ำหรือเปล่าเนาะ
อืม
ฝนตกกลางคืนละอองน้ำมาไหลมาแล้วก็เป็นเลข
ครับ
แต่ในความฝันน่ะก็เห็นเลขเหมือนกันแต่ว่าเห็นไม่ชัดแต่พอเช้ามา ชัดเลย
อืม
ก็เลย อันนี้ยังไม่ได้บอกใครสักคนนะยังไม่ได้บอกใครเลยสักคน
แสดงว่าปู่ทำให้เราเห็นเป็นตัวเลขแบบ
<laughs>
สื่อมาเห็นแล้วเป็นตัวเลขแบบชัดเจนเลยไม่ต้องแปลเลยใช่ไหมพ่อ
ไม่ได้แปลเลยแต่ในความฝันมันลางๆมันเห็นตรงตามแขนแต่ว่า
อ๋อ อืม
คือมาสะกิดอะตอนเดินไปหลังศาลอะแล้วหันกลับมา
ครับ
ไปยืนตรงต้นดอกดาวเรืองอะในความฝันมันกลับมาแล้วก็ยิ้มแล้วก็หายไปเลย
อืม
แต่เหมือนมองเห็นเลขในรูปปั้นแต่มันไม่ชัดแต่พอตอนเช้ามา คราบน้ำที่ไหลมา ทางคราบใบไม้ที่ปลิวๆไปโดนดอกไม้ใบไม้ไป
อืม
คราบน้ำมาแต่เห็นเป็นตัวเลขอะก่อนจะเช็ดเห็นชัดเจ๋วเลย
ครับ
ก็เลยเก็บไว้เมื่อเช้าก็ไปเดินหาลอตเตอรี่เหมือนกัน
อืมได้ไหมล่ะพ่อ
แต่ว่า ยัง <laughs>
เออ
สั่งเขาไว้อยู่ <laughs> 5 ใบ <laughs> เพื่อมีโชคได้ลุ้นได้ <laughs> วันแก้บนวันที่14อ่ะ
ครับ
ก็จะสุ่มๆแต่ว่าถ้า ช่องมาถ่ายทำงี้ก็ต้องไม่เก็บไว้เนาะเผื่อได้โชคด้วยกัน
เออ
เห็นเลขที่แขนเห็นจริงเห็นเป็นคราบน้ำเลยแต่ว่ามัน
ครับผม อืม
เหมือนเป็นเส้นอะ เรียกอะไรนะเป็นละอองฝนหมดใช่ไหมที่เป็นคราบอะ
ลองฝน ครับ
แต่ก่อนเราเช็ดมันจะเห็นเป็นเลขเป็นชัดเจนเลยแหละ
แล้วที่ในความฝันพ่อบอกว่าเห็นเป็นลางๆนี่คือเห็นอะไรบ้างครับที่ลางๆเป็น
คือเห็นเลขที่ศาลแหละ
อืม
ที่ศาลเขารูปปั้นอะเห็น
ครับ
คือเห็นเลขแวบเดียวแต่มันลางๆมันไม่ชัดตรงแขนไม่ชัด
พอดูออกไหมว่าเป็นเลขอะไรครับในความฝันนะ
มันจะมี6ตัวหนึ่ง
มีหก
กับ8ตัวหนึ่ง
หกกับแปด
6กับ8ที่เห็นในความฝันเหมือนจะ6กับ8อะเลขมันเหมือนจะ ลางๆเป็น6 6แล้วก็เลขมันติดพันกันมานะ
อืม
8 แต่พอตอนเช้ามา ประมาณก่อนไปทำงานอะ
ครับ
จะแวะมานี่ก่อนวันนั้นมาให้อาหารปลาเสร็จ
อืม
ก็เลยพาไปเช็ดรูปตรงว่าเอ๊ะเป็นรอยอะไรทำไม ลมพายุพัดทำไมมันเป็นรอยเหมือนรอยน้ำหยดน้ำหยดน้ำหยดตรงข้างน้ำเป็นน้ำค้างขาวๆนิดๆก็เลยตอนแรกคิดว่าเป็น
อืม ครับ
จะเหมือนจะเป็นพวงมาลัยที่เป็นอะไรนะ ดอกดาวเรืองอ่ะที่เป็นเหลืองๆมาติดกันนิดนึง
อืม
มาติดเป็นน้ำย้อยแล้วเป็นพวงมาลัยตรงแขนเนี่ย นั่นนะที่มาติดนิดนึงเป็นคราบของพวงมาลัยด้วยออกเหลืองๆนิดนึง ตัวเลขเป็นสีเหลืองๆทองๆแต่ตัวนี้เป็นตัวแรกเป็นตัวขาวๆตัวนี้เป็นตัวเหลืองๆทองๆแต่ดูเหมือนในความฝันเลยความฝันที่มามันเป็นเลข6แต่8แต่มันไม่ชัดแต่พอเช้ามา 6กับ8ชัด
อืม อืม ชัดเลย
ชัดแต่ตัวเลขท้ายเป็นเลข7
อืม
ตัวเลขท้ายที่รองลงมาเป็นเลข7
ครับ
เขียน 687
687นะท่านผู้ชม
ถ้า3ตัวคือเห็น687
ครับนั่งแล้วจะเขียนไว้เลย
ก็เก็บไว้ในใจเนี่ยเพิ่งมาถามนี่เลยบอก <laughs> อะไรว่าจะคือได้แค่นี้จริง2ตัวก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้คือพอมาเช็ดแล้วมันเห็นแค่
อืม
เห็น6ก่อนแหละ6ตัวบนมาไหลแล้วมาเหมือนจะพันเป็น7แล้วก็6มามันจะม้วน2ครั้งมันเป็นคราบอ่ะ คือมันไหลมาอย่างนี้เนาะแล้วก็ม้วนมาอย่างนี้เป็น6แล้วนะแล้วพอม้วนอีกตัวหนึ่งก็เป็น8แต่พอมาเหมือนจะขาดก็ตีเป็น7อย่างเงี้ย
อืม ครับ
ว่าถ้า คือเลขจะมาประมาณ ในความคือมาอย่างนี้เนาะ เนี่ยม้วนอย่างนี้ตรงแขนแล้วก็ม้วน
ต่อกันเลย
แต่นี่มันมาอย่างนี้ ผมตีตรงคาบตรงแขนนี่เป็นแขน
อืม
ประมาณนี้แต่ว่านี่เป็นพวงมาลัยนะเป็นคาบ คือในความฝันเห็นประมาณนี้แหละเห็นตรงนี้แล้วก็หายตรงนี้ไม่เห็นตัว แต่พอเช้าที่มาเนี่ยเป็นช่วงแขน ที่ถือกระทา แต่มาปุ๊บแต่ตอนความฝันตรงนี้ไม่ชัดมาแล้วหาย มาแล้วก็เหมือนเห็นแค่นี้ ตอนแรกผมคิดว่า60ด้วยซ้ำไปแต่ว่าพอเช้ามาดู เลขมันจะมา FC ช่วยกันตีแล้วกันอันนี้ในความฝันผมเห็นมาแค่นี้
อืม
แค่นี้แล้วเลขหายแต่พอเช้ามา
ครับ
เห็นอันนี้ผมจำได้ติดตาเลยตอนที่จะเช็ดเห็นมาอย่างนี้ แล้วก็มาอย่างนี้แล้วก็หายไปมือถือกระทา ถ้าผมตี ไม่ชอบ6ตัวนี้อาจจะเป็น6เนาะแต่ตัวนี้มัน คือเหมือนจะมันจะใกล้ๆกันนี้แหละอาจจะเป็น เลขอะไร
9ก็ได้
เนี่ยเห็นผมเห็นเป็นอย่างนี้
9ก็ได้8ก็ได้
ครับ
อืม
แต่ตัวนี้6แน่นอนเนาะ
ครับผม
แต่ตัวนี้มันมีเหมือนจะ ใกล้ๆกันผมเลยตีเป็นเลข8แต่ FC จะตีเป็น เนี่ยถ้าผมตีเนาะคือมันเหมือนตัวนี้อาจจะเป็นเลข8แต่ถ้า
ครับผม
FC อาจจะตีเป็น9ก็ได้เนาะ
ครับ
แต่ตัวล่างนี่7แน่นอนเพราะถ้ามาอย่างเงี้ยมาแล้วขาด687หรือ697
อืม
ถ้าจำไม่ผิด อันนี้ผมไปสั่งลอตเตอรี่แล้ว5ใบ <laughs> สั่งมาแล้ว5ใบคือเห็นแค่นี้จริงแกในความฝันเห็นแค่นี้
อืม
เห็นแค่นี้คือไม่ค่อยชัด แต่
ครับ
พอมาเช้าเนี่ยไหลชัดเด่นมากเลย ตัวนี้เป็นขาวนิดหนึ่งแต่นี่มันเป็นสีแบบ เหมือนพวงมาลัยเป็นสีทองๆเหลืองๆมาแล้วก็ไหลมา นี่แล้วก็ หายไป เว้ยผมเช็ดแล้วสิเช็ดรอบแรกเช็ดไม่ออก
อืม
เอ๊ะเช็ดยังไงเช็ดไม่ออกพอเช็ดหลังก็เลยมาเช็ดอีกทีหนึ่งว่าถ้าให้เลขนี้จริง ขอให้ลบออกนิดนึงทำความสะอาดให้นะ
ครับ
ก็เลยได้6687
อืม
มาแต่ถ้าตัด2ตัวถ้าผมชอบ ก็68กับ87แหละ 7นี่ครับ คือเห็นเลขแค่นี้ FC จะตีเป็นเลขไหนก็ไม่รู้เนาะแต่ผมเห็นประมาณนี้แหละ FC ช่องของทุกช่องเห็นเป็นเลขอะไรไม่รู้แต่ผมเห็น
ดูเอาเนาะ
เป็นประมาณนี้
ครับ
ก็ประมาณนี้นะครับ6 8 8 6
6 6 8อาจจะมี9ตัวหนึ่งเนาะ ถ้าตัดถ้า
9ตัวเดียวกัน
6กับ9ถ้าตีเป็น9ก็เท่ากับ98ติดมาด้วย97อยู่ประมาณนี้แหละถ้าตีแตกแยกมา แต่ที่เห็นชัดคือ6ในความฝันก็เห็น6ชัดแต่ว่ามีตัวนี้ตัวเดียวที่ไม่ชัดที่ว่าเลข2ตัวไม่ชัดคือ
มันพันกันมา
มันพันกันมานะ แต่พอเช้าผมก็เลย ไหนได้เลขต้นงวดอย่างดีนะเพราะว่า คือเลขลอตเตอรี่มันจะมาไวเนาะ ขอเป็นต้นงวดเพื่อจะจอง5ใบไว้
จองแล้วจอง
จองแล้วก็เลยบอกว่าถ้างั้นพอเช้ามาได้เลยสั่ง687ไป แต่ถ้าตัด2ตัวชอบ68เหมือนที่ฝันกลางคืนนะแต่ถ้า3ตัวชอบ687คือเลขนี้ แต่ถ้ามาอะไรเงี้ยผมว่าเป็น2แต่ว่ามาอย่างนี้แล้วหักมาอย่างนี้นิดหนึ่งในที่ตอนก่อนจะเช็ด แล้วขาดหายแล้วก็หายไปเลย ถ้าเบาศักดิ์กับพี่พันธ์พี่มณี หอมเลขอะไรนี่ผมให้ช่วยกันตีปริศนาว่า
ถ้าพูดไปแล้ว7กับ2ก็ตัวเดียวกันนะ
เนี่ยมันแต่ตอนนี้ไม่มีคือมันหายไปแต่อาจจะจิ้ม2
มันคล้ายกัน
6 9 7 2
ครับ6 9 7แต่ตอนนี้ไม่มีอะไรที่ผมเน้นเฉยๆแต่ว่าคือที่เห็นชัดมีเนี่ยกับตัวนี้
พี่ฝากให้พี่
แต่ถ้าพอมาเช็ดเห็นแค่นี้นี่ตรงแขน เป๊ะเลยตามแขนที่เห็นอันนี้ผม ก่อนจะเช็ดผมจำได้ประมาณ แต่ตัวนี้เป็นสีขาวแต่นี่มาจะออกสีทองทอง เหมือนคราบพวงมาลัยที่มาคราบพวงมาลัยสีเหลืองเป็นทองทองเช็ดรอบแรกไม่ออก เช็ดกว่าจะออกก็ใช้เวลานานเหมือนกัน ครับแต่ถ้าผมตีเขียนเลขให้เลยเนาะ
เอาแบบที่เขียน
คือเลข นี่มาเป็นเลขปริศนามาอย่างนี้นะ มาอย่างนี้แล้วก็ เลขตรงแขน ถ้าผมตีน6 6 8 7 6 8 8 7 6 9เป็นไปได้ไหมเนาะ
เป็นไปได้ครับ
เนาะ69กับ79แต่ถ้าชอบ เลขที่เคยผมถูก2รอบมี79ที่เคยเลขนี้ถ้าตัวเน้น นี่เป็นเลขฝัน ครับ เดี๋ยวเขียนให้นิดนึง FC จะตีเป็นเลขไหนไม่รู้นะแต่ผมจองลอตเตอรี่แล้วไว้5ใบ ครับ
จองให้ท่านผู้ชม
คือ ฝันเห็นเลข2ตัวแต่ว่าเช้ามา ตรงแขนนะเห็นเลข3ตัวชัดแจ๋วเลย
ครับ
แต่เป็นเลขปริศนานะเป็นเลข ก่อนที่จะเช็ดแขนท่านนะแขนท่านตรงเนี้ยที่มือถือกระทาเนี่ยจะเห็น นี่ครับ มือถือตรีศูนย์
ตามนั้นเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ
ครับ
ต่องวดเลยนะครับผมของพ่อช่างจรวดนะครับ
ต่องวดจับลอตเตอรี่ไว้สักใบหนึ่งสองใบ แต่ผมชอบ เลขนี้ก็ชอบนะ
พ่อไม่ได้ลงพื้นที่มา
ครับผมก็
โอ้เดี๋ยวลงวันที่ให้
ครับ1 สิงหานะครับผม1 สิงหาคม
8 7 6 9 เดี๋ยวช่องผมจะจัดเลยของปู่องค์ดำนะครับผม
ชัดเลขชัดหรือเปล่าเดี๋ยวผมเขียนให้ FC นิดนึงเนาะ
ชัด ชัดเลยครับ จับคู่ด้วยนะครับผม
จับคู่ให้แยกให้ ถ้าฉันชอบตัวนี้แหละผมถ้าผมชอบนะ ให้ต่องวดเลย FC ได้ดูทันนะได้ทัน
ครับ
แต่79ผมเคยซื้อถูก2งวดเลขนี้79ผมเคยถูก2งวด91เคยถูก3งวด
อืม
ครับเป็นเลขปริศนาตรงแขน กับความฝันตัวเดียวกัน
ง่ายนิดนึงครับผม กลองสู้ ครับดูไปเรื่อยๆนะครับตัวเลขชอบไปจัดนะครับ เป็นแนวทางต่องวดเลยครับช่างจรวดนะครับศาลปู่ดำแสนสิริจันทรานาคราชนะครับ
ครับในทางตรงงวด ครับ
ครับผม
ถึงแม้เลขงวดที่แล้วไม่เข้าแต่ความศักดิ์สิทธิ์ยังมีอยู่เยอะครับที่นี่ทุกคนครับความศักดิ์สิทธิ์ความขลังแล้วก็
ใช่ครับ
นะครับเราต้องตามนะครับเพราะว่าที่นี่มีความศักดิ์สิทธิ์อยู่นะครับ สักวันหนึ่งท่านเราให้แน่นอนครับไม่รู้งวดไหนงวดนี้งวดก่อนไม่เข้า
ให้ครับ
งวดนี้แหละครับผม
งวดนี้อาจจะเข้า
งวดนี้
งวดนี้อาจจะเข้าครับผม1 สิงหาคมนี้นะครับแนวทางนะครับเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ
ครับ
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
อันนี้เป็นเลข3ตัวที่ฝันเห็นเลข 2ตัวต้องขอน้องนาเดียมาโค้งสุดท้าย
อืม ครับผม
ผมก็อยากได้เลขน้องนาเดียเหมือนกัน
อืม ครับผมเดี๋ยว
<laughs> อยากได้เลขน้องนาเดียเสี่ยงเหมือนกัน
โค้งสุดท้ายจะพาน้องนาเดีย
ผมได้แค่3ตัวเห็นได้3ตัวจริงๆนี่เป็นเลขครับ
ครับผม
ให้น้องนาเดียรอไว้ครับ
พิมพ์ให้คนพิมพ์เลขน้องนาเดียเราไว้โค้งสุดท้ายด้วยเพราะว่าผมก็จะตามน้องนาเดียด้วย
ครับผม อืม
เลขปูงดำให้น้องนาเดียจับปิงปองนี่เป็นเลขฝันตรงแขน
ครับผม
จะตรงกับเลขนี้หรือเปล่าครับ
น้องนาเดียจับมาจะตรงเลขนี้หรือเปล่าถ้าตรงตัวนี้นะ
<laughs>
<laughs> ผมชอบซื้อเลขน้อยๆตัวน้อยๆแต่ว่า
ครับผม
ครับเรา มาลุ้นมาดูด้วยกัน
อ่า
ขอบคุณช่องนรินทร์ Channel บาศักดิ์คักอโรด
ครับผม
เพจด้วยแล้วก็ คุณทรัพย์พญานาคแล้วก็ พี่นิวัฒน์จัดให้เนาะ
ครับแล้วก็มณี
ครับ
Channel
แล้วก็มณี Channel ด้วยครับที่มาวันนี้ก็คือว่าต้นงวด
ครับผม
ครับ
ดวงเฮง
แล้วก็มณีดวงเฮงด้วย
ครับผม
วันนี้มาตามเลขแขนปูงดำที่ตรงกับความฝัน
อืม
หรือ FC จะตีเป็นเลขอื่นผมก็ไม่รู้มาอย่างนี้
จับ
ครับ
อืม
คู่เอาครับรัก
จับคู่เอา
ในกลุ่มเลขนี้ครับผม
ครับ ใช่หรือท่านที่รอวันที่จะไปรัฐบาลไทยนี่รัฐบาลไทยนะ
อืม
จะไปทางเพื่อนบ้านก่อนก็ได้
ครับผม
ครับ
วันจันทร์เนาะ
วันจันทร์จะไปเพื่อนบ้านก่อนก็ได้ นี่ถ้ามาถามเมื่อวานเนาะ
เต็มเต็มไหม
ว่า
<laughs>
เต็มๆเนาะ
เต็มเลย
<laughs> ถามเมื่อวานก่อน
เสียดายไม่เป็นไร
อันนี้ไม่เป็นไรยังเหลืออีกหลายวันอยู่ก็ขอบคุณ
ครับผม
FC ทุกท่านที่มารับชมวันนี้เนาะ
ครับผม
ครับ กดติดตามกด ไลค์กดเพิ่มติดตามไปเรื่อยกดให้กำลังใจ
ครับผม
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 โอเคครับผมครับขอบคุณพ่อมากนะครับผมครับ
ครับ ครับผม ครับสวัสดีครับ
ปูองค์ดำ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ